สวัสดีลูกเพจ ThaiEnglish ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับอาจารย์จิบ ดรวิภาพันธ์งามประมวลนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นปีใหม่แล้วด้วย ก็คือสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจจะทำให้เรียบร้อย ก็คือปิด clause adjective clauses หรือว่า relative clauses นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตอนที่ สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมว่าเรามีตอนก่อนหน้านี้ สาม ตอนค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ general knowledge นะคะของ adjective clauses นะคะ แล้วก็ตอนที่สองนะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการขยายคนโดยใช้ who whom that นะคะ แล้วก็การใช้ which แล้วก็ that ในการขยายสัตว์สิ่งของและคำนามทั่วไป ส่วนตอนที่สามนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการขยายสถานที่นะคะ โดยใช้ where which แล้วก็ that นะคะ แล้วก็การขยายเวลาโดยใช้ when นะคะ แล้วก็การขยายเหตุผลโดยใช้ why นั่นเองนะคะ หรือว่าจะขยายทั้งประโยคโดยใช้ which ก็ได้ ใครที่พลาดข้อมูลตรงไหนนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปดูวิดีโอคลิปอื่นๆด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์นะคะของคลิปอื่นๆเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยไว้ให้ข้างล่างในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับตอนสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราเนี่ยจะมาวัดผลกันว่าโอเค การเรียน adjective clauses หรือว่า relative clauses ของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จไหมจำได้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แล้วก็นอกจากที่เราจะทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะสอนอะไรที่ advanced ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือเอาไว้เวลาที่ไปเขียนพวกอสอบนะคะ พวก ไอ เอล ที เอส หรือว่า TOEFL อะไรพวกนี้ก็คือเรื่องของการลด adjective clause นะคะ ให้เป็น adjective phrase นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า sentence ต่างๆ ที่อาจารย์ให้เหล่านี้นะคะ ถูกหรือผิดกันค่ะ อย่าลืมเอาความรู้ที่ได้มาจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มาทำด้วยนะคะ โอเค let's have a look at the first sentence. She lives in Bangkok, comma, where is the capital city of Thailand? This is right or wrong? คำตอบคือ ถ้าใครจำได้นะคะ การที่เราจะขยายสถานที่นะคะ ไม่ได้ใช้ where อย่างเดียวนะคะ ถ้าใช้ where ต้องมี subject นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ย where แล้วตามด้วย verb เลยผิดนะคะ ต้องใช้อะไร ต้องใช้ which นะคะ แก้ให้ถูกต้องก็คือ she lives in Bangkok, which is the capital city of Thailand. Okay, ah let's have a look at number two. Joe has traveled to many countries which are in Europe.
Right or wrong? อ่าอันนี้นะคะผิดตรงไหน ตรงที่เราใส่คอมมาไปนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าการขยายข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่แบบค่อนข้างจะ general ข้างหลังเนี่ย เขาจะใช้คำว่ามันเป็น essential clause นะคะ essential clause ก็คือเป็น adjective ที่ขยายแล้วเนี่ย ข้อมูลเนี่ยจัดว่าสำคัญนะคะ การใส่คอมมาถือว่ามันเป็น extra information เนาะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ ก็คือต้องไม่ใส่คอมมานั่นเองนะคะ Number three, please pass him the information that I gave you this morning. Right or wrong? Of course, this one is wrong because that can be used with essential clause only. นะคะสำหรับ that นะคะเราจะใช้กับ essential clause เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย non essential clause หรือว่า extra information นะคะ เราจะต้องใช้ which นั่นเอง ดังนั้นถ้ามี that อย่ามี comma จ้า อันนี้ผิดนะคะ Okay, number four, the dorm where I'm going to live in is located on campus. เกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะคะ right or wrong? ถ้าเราใช้ where โอเค ขยายสถานที่นะคะ ตามด้วย subject ก็ถูกนะคะ แต่ว่าอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ ในคลิปที่ สาม ก็คือถ้าใช้ where นะคะ preposition ที่อยู่หลัง verb ตรงนี้ก็คือ in มันจะต้องหายไปนะคะ เราก็จะต้องใช้ว่า the dorm where I'm going to live is located on campus หรือเป็น the dorm in which นะคะ I'm going to live is located on campus หรือ the dorm which I'm going to live in is located on campus นะคะ ดังนั้นถ้าใช้ where preposition หายไปนะคะ And the last one, the handsome guy whom you met this morning is my dad. Right or wrong? Nothing wrong with this one. This one is correct. อันนี้ถูกนะคะ ก็คือว่า handsome guy ต้องบอกว่าเมื่อเช้าอาจจะเจอผู้ชายหล่อคนเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ย a handsome guy เราก็อาจจะต้องเอาคอมมาออกเพื่อที่จะทำให้คำนามข้างหน้านะคะ ขยายแล้วมันชัดเจนขึ้นโดยที่เราใช้ whom you met this morning ตรงนี้ถือว่าเป็น essential clause แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อเช้ามีผู้ชายหล่อมาคนเดียวเลยนะคะ แล้วก็การใส่คอมมาหน้าหลังก็คือเป็น extra information ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดนะคะ โอเค ห้า ข้อนี่ถูกกันกี่ข้อ ถ้ามีผิดแม้แต่ข้อเดียวนะคะ แนะนำว่าให้กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ในคลิปต่างๆ เพื่อทบทวนความรู้กันด้วยค่ะ หลังจากที่จบแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็ลองมาดูเทคนิคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการลดรูป adjective clause ให้เป็น adjective phrase นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะโชว์เรื่องของ advanced writing skill นะคะ เหมาะสำหรับพวกที่จะสอบพวก TOEFL หรือว่า ไอ เอลส์ นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ Step one remove the relative pronoun ถ้าใครจำได้นะคะ relative pronoun ก็คือจะเป็นพวก who นะคะ that แล้วก็ which นั่นเองนะคะ พวกนี้นะคะ If the verb is an active verb, make it present participle verb ing นะคะ ก็คือ active verb หมายถึงว่าตรง clause นั้นนะคะ ก็คือทำกริเป็นคนทำกริยาด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่สนใจว่าเป็น past simple uh, present perfect อะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าประธานทำกริยาด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำเป็น verb ing ค่ะ ในกรณีที่ สาม นะคะ or if there is the verb to be, remove it ถ้าเกิดไม่ว่าว่ามี verb to be นะคะ ก็ตัด verb to be ทิ้งได้นะคะ กรณีที่เป็น passive voice ด้วยเช่นกันนะคะ And number four, for pass for passive voice clauses, you can decide whether to keep the verb to show the tense and aspect or to make it past participle ก็คือง่ายๆเลยคือจะตัด verb to be ทิ้งก็ได้หรือว่าจะเก็บ verb to be เป็น being อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ having been อะไรอย่างนี้เพื่อจะ show tense ก็ได้ โอเค อันนี้เป็นหลักการคร่าวๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจไม่ต้องซีเรียสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันแอบมีstep ที่ ห้า ด้วยค่ะ After a reduction, if there is only one word left in the clause, the word can be moved to the front of the noun and act as an adjective. โอเค ในกรณีที่แบบ which is red เราตัด which ตัด is เหลือแต่ red นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ remove adjective ตัวนั้นนะคะ ไปไว้ข้างหน้าคำนาม แล้วก็ทำให้มันเป็นคำนามเอ่อเป็น adjective ที่ขยาย noun ปกตินั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะมีประโยชน์เวลาที่เราสอบพวกเขียนนะคะในการ paraphrase ก็คือในการพูดใหม่ความหมายเดิม อย่างเช่นเราบอกว่าโจทย์มาบอกว่า I saw a red car นะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น I saw a car which is red อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะปรับโครงสร้างประโยคได้ใช้เป็นลูกเล่นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนหลักการกันไปแล้วนะคะ ก็มาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ประโยคแรกค่ะ Our academic year which starts in August ends in December. อ่าเราจะสังเกตเห็นว่า adjective clause ก็คือ which starts in August นะคะ ตรงนี้เนี่ยตามกฎก็คือว่าเราจะตัด relative pronoun ทิ้งนั่นก็คือ which นั่นเอง ต่อมานะคะเราก็จะดูว่า เอ๊ะ verb เนี่ยเป็น active หรือเปล่า ซึ่ง start ตัวนี้เป็น active verb นะคะ เราก็จะตัดเป็น ing ก็จะได้ว่า Our academic year starting in August ends in December โอเค ลองมาดูตัวอย่างในประโยคที่ สอง ค่ะ Our academic year, which ends in December, starts in August. อันนี้นะคะ relative pronoun ก็คือ which นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นประโยค active เหมือนกันนะคะ end ก็เปลี่ยนเป็น ending ก็จะได้ว่า Our academic year ending in December starts in August. ซึ่งตรงนี้นะคะ การใส่คอมมาตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น extra information นั่นหมายถึงว่าผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าจะปิดเทอมเดือนไหนนั่นเองนะคะ The car which is red belongs to my brother นะคะ อันนี้นะคะก็คือ the car อันนี้นี่ก็คือเป็นการเฉพาะเจาะจงก็คือเป็น extra information เขาก็เลยใส่คอมมาข้างหน้าข้างหลัง ถ้าเราตัด relative pronoun นะคะ คือ which แล้วก็ตัด verb นะคะ ก็คือถ้าเป็น verb to be ตัดทิ้งได้เลยก็จะเป็น is ตัดออกนะคะ ก็จะตัด which is ออกก็จะเหลือแต่ red ถูกไหมคะ มันก็จะแปลกๆเนาะ The car red belongs to my brother ในกรณีที่ adjective เหลือตัวเดียวแบบนี้นะคะ เราก็จะนำ adjective นี่แหละ ไปไว้หน้าคำนามนะคะ แล้วก็ขยายคำนามปกติเลยนะคะ ก็จะได้ว่า The red car belongs to my brother ซึ่งตรงนี้มันจะมีประโยชน์เวลาที่เราอยากจะ paraphrase ข้อความต่างๆนะคะ ก็จะเปลี่ยนจาก adjective ที่ขยายหน้า noun มาเป็น adjective clause อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้โครงสร้างอย่างดีเราก็สามารถทำได้ค่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ The present that arrived this morning is from Miss Smith นะคะ อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่า adjective clause ก็คือ that arrived this morning ซึ่งตัว relative pronoun ก็คือ that นะคะ ส่วน arrive เนี่ยนะคะก็เป็น active verb นะคะ เราก็จะตัดเป็น the present arriving this morning is from Miss Smith นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ The guy who asked you out last night is my younger brother นะคะ อันนี้เนี่ย adjective clause ก็คือ who asked you out last night ถูกไหมคะ Relative pronoun ก็คือ who ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น active นะคะ ประโยค active ก็คือกริยาประธานทำกริยาเองนะคะ เราก็ตัดเป็น ing ได้เลยเนาะ ก็จะได้ว่า The guy asking you out last night is my younger brother นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ Miss Freya Smith, who is the head of the school, is getting married soon นะคะ อันนี้เนี่ย ถ้ามาทั้งชื่อทั้งนามสกุลขนาดนี้ adjective clause ที่มาขยายเนี่ย ก็จัดว่าเป็น extra information นะคะ ก็เลยใส่ comma ทั้งข้างหน้าและหลังเลย ซึ่งตามกฎที่เราตัดนะคะ ก็จะตัด relative pronoun ก็คือ who ออกนะคะ แล้วก็ถ้ามี verb to be ก็ตัดทิ้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า Miss Freya, the head of the school, is getting married soon อันนี้เนี่ยเป็นการนำคำนามมาขยายคำนามอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราอ่าน article หรือว่าบทความต่างๆเนี่ยก็จะเจอได้บ่อยเหมือนกัน อันนี้นะคะในเทอมภาษาอังกฤษหรือว่า linguistics เนี่ยเขาจะเรียกว่า appositive ก็คือการเอาคำนามมาขยายคำนามอีกทีหนึ่ง ถ้าใครสนใจตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องของ relative clauses หรือว่า adjective clauses นะคะ ก็เรียนกันมาจนจบซีรีส์นี้แล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ หรือว่าเอออยากให้อาจารย์ทำคอร์สสอนอันไหนนะคะ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้กันมาตลอดนะคะ แล้วก็เจอกันที่เพจ ThaiEnglish on the go นะคะ ฝากเพจไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เอกสารประกอบนะคะ ที่อาจารย์ใช้ในการบรรยายนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ สี่ เลยนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็แค่แชร์โพสต์นี้นะคะ หน้าเพจอาจารย์นะคะ ไปยังเพจของคุณนะคะ แล้วก็เปิด Public นะคะ แล้วก็อย่าลืม Capture มาส่งมาให้อาจารย์ทาง Inbox เพื่อรับเอกสารประกอบด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีปี สองห้าหกสี่ ปีนี้เราจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วพบกันได้ที่เพจ ThaiEnglish ค่ะ สวัสดีค่ะ